ชาวพฤษภคะดวงความรักประจำวันที่ 5 ธันวาคม คุณได้4ดาบเขาได้2ถ้วยนะคะสำหรับคนมีคู่วันนี้สบายๆนะคะทั้งเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์อาจจะเป็นวันที่คุณพักผ่อนนะคะ หลังจากที่ทำงานหนักมานะคะหลายวันเนาะส่วนแฟนเนี่ยได้2ถ้วยนะคะ ก็หมายถึงความเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ เรื่องความสัมพันธ์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคุณ2คน แล้วก็ถ้าก่อนหน้านี้ใครที่ทะเลาะกันมาก่อนนะคะ น่าจะได้มีการปรับความเข้าใจนะ มีพลังงาน reconciliation แล้วก็ don't stop นะคะ ไปต่อได้ในความสัมพันธ์ คนโสดวันนี้4ดาบนะคะ แต่ว่ามี2ถ้วยเข้ามานะ ก็แปลว่าน่าจะมีคนที่แบบอยากจะมาทำความรู้จักเรา อยากที่จะจีบเราอะนะ แต่ว่าตัวเราเนี่ยยังอยู่ในสภาวะของคนที่ไม่ได้มองหาความสัมพันธ์นะคะ ก็เลยยังนิ่งๆนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ตอบรับเท่าไหร่แต่จักรวาลบอกว่าคนนี้ใช้ได้นะคะ don't stop ก็ถ้าเขาเข้ามาเราก็พูดคุยไปนะคะ ดูใจกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่แน่อาจจะเป็นคนเก่าๆด้วยที่วนกลับมา เพราะมันมีพลังงาน reconciliation หมายถึงว่าคนเก่าที่กลับเข้ามานะคะ แต่เมย์มองว่าคุณเนี่ยน่าจะยังไม่ได้ปฏิเสธหรือว่าตอบรับอะไรนะ